สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะจ๊ะแล้วก็ไก่ทอดของเมื่อวานที่แม่ทอดไว้นะจ๊ะกับซอสพริกจ้ะเพื่อนๆจ๋าไก่ทอดกับซอสพริกจ้า แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวนะจ๊ะมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวจ้าไก่ทอดกับน้ำจิ้ม ซอสพริกจ้าแล้วก็ข้าวเปล่านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าข้าวเช้าของแม่จ้ามาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะ อร่อยค่ะ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวอ่อนจ้ะ ไก่ทอดนี่แม่ทำเองนะจ๊ะไก่ทอดสามเกลอค่ะ หมักสามเกลอค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อนลูกชิ้นปลากายนี่ซื้อมาจ้ะ มาทานกันเลยนะจ๊ะ รสชาติใช้ได้จ้ะ อร่อย เขียวหวาน ยอดมะพร้าวอ่อนลูกชิ้นปลากายจ้ะ อร่อยจ้ะเดี๋ยวแม่ลองชิมปลากายเขาก่อนนะคะว่าอร่อยไหม อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า รสชาติดีจ้ะ รสชาติดี ยอดมะพร้าวอ่อนจ้ะ มัน วันนี้แม่อยู่คนเดียวลูกไปสอบ วันนี้ลูกแม่ไปสอบจ้า ไก่ทอดหมักสามเกลอจ้ะ ของเมื่อวานนี้นะจ๊ะแม่แช่เก็บเอาไว้จิ้มกับซอสพริกจ้า กินเปล่าๆก็อร่อยจ้ะเพราะว่าเราหมักกับสามเกลอ กินกับซอสพริกก็แซ่บ ซอสพริกจ้า ไก่ทอดกับสามเกลอจ้ะเพื่อนๆจ๋า กินแบบไม่จิ้มก็อร่อยนะจ๊ะเพราะว่าเราหมักสามเกลอรสชาติเข้มข้นค่ะหอมกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วผักชีแต่พอมาจิ้มกับซอสพริกก็ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ค่ะ แซ่บนัวๆจ้า ข้าวเช้าของแม่ค่ะ 10:30ไปให้กำลังใจลูกค่ะสอบภาคเรียนที่1จ้าป.4 สอบภาคเรียนที่1จ้ะ ยังอยู่ประถมอยู่เลยจ้าเพื่อนๆจ๋า อีกยาวไกลเลย อีกนานอีกยาวไกลเลยค่ะค่าใช้จ่ายอีกเยอะเลย แซ่บๆกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ลูกชิ้นปลากายจ้ะเพื่อนๆจ๋าลูกชิ้นปลากายเด้งๆจ้ะ ลูกชิ้นปลากายเขาก็เหนียวดีนะคะ แม่ซื้อมา เขียวหวานลูกชิ้นปลากายยอดมะพร้าวอ่อนถุงละ40 บาทจ้ะ ไก่ทอดนี่หมักทอดเองจ้ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เขียวหวานลูกชิ้นปลากายมะพร้าวอ่อนจ้ะยอดมะพร้าวอ่อน ไก่ทอดสามเกลอจ้ะกินกับซอสพริกจ้ะ อร่อย เนี่ยจ้ะ ลูกชิ้นปลากาย เนื้อปลาเหนียวเด้งๆ แม่กลัวหกหล่นเหมือนกันโต๊ะเล็ก ค่อยๆกิน เขาให้เยอะเหมือนกันนะคะ40 บาทถือว่าไม่แพงเนาะ ราคา40 บาทกระทงกะทิเดี๋ยวนี้แพงหมดแล้วขึ้นราคา อร่อย ไก่ทอดสามเกลอจ้าจิ้มกับซอสพริกจ้าเพื่อนๆจ๋าแซ่บๆเลยจ้ะ อร่อย มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆเลยจ้า เขียวหวานลูกชิ้นปลากรายยอดมะพร้าวอ่อนจ้ะ ไก่ทอดสามเกลอจ้ะ จิ้มซอสพริก แซ่บจ้ะ อันนี้ทานสองมื้อได้จ้ะ ซ้ำได้ เพราะว่าเยอะมากค่ะ เยอะมากๆเลย เขาทำไปขายไปจ้ะเพื่อนๆจ๋า เขาก็ค่อยๆบีบเนื้อปลา ปลากราย ไก่ทอดสามเกลอจ้ะ อาจจะเกรียมไปนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าดำ เพราะว่า ไหม้พริกไทยค่ะ แม่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่ง อร่อยแล้วก็สีสันน่าทานเป็นบางอย่างจ้ะ ไม่เก่งทุกอย่าง เราทำได้ไม่ดีเราก็ปรับปรุงแล้วไปพัฒนาจ้ะไม่โกรธใครว่าอะไรไม่ค่อยโกรธค่ะ การที่เพื่อนๆว่าก็เหมือนกับการติชมให้เราไปพัฒนาขึ้นเป็นสิ่งที่ดีจ้ะ ดีกว่าเราอวยกันแบบผิดๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่สนับสนุนดูช่องแม่ มีผู้ติดตาม700กว่าคนแล้วจ้า ถ้าไม่ได้เพื่อนๆที่สนับสนุนช่องแม่หรือดูช่องแม่แม่ก็แย่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะ เพื่อนๆพี่น้องลูกหลานนะจ๊ะ คนรู้จักหรือว่าเราไม่รู้จักก็ตามนะจ๊ะ เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กันนะ ปลาลูกชิ้นปลากายเยอะมากเขาให้เยอะค่ะ ให้เยอะมากๆเลย ซ้ำได้เลยจ้ะเพื่อนๆ แถวว่าแม่ ฝนตกมาหลายวันแล้วผ้าไม่แห้งเลย ตกทั้งวัน เป็นหน้าของเขาเนาะ อร่อยค่ะไก่ทอด ข้าวเหนียวร้อนๆนะ แซ่บ กินกับส้มตำก็ได้นะเนี่ย มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เขียวหวานลูกชิ้นปลากายหน่อไม้ฝรั่งจ้า ไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งแม่พูดผิด ยอดมะพร้าวอ่อนจ้า แม่ไปเอาหน่อไม้ฝรั่งมาจากไหน ยอดมะพร้าวอ่อนจ้ะ ลูกชิ้นปลากายจ้ะ พูดผิดพูดถูก สมองสั่งการบางทีคิดเยอะ อร่อย เขียวหวานนี่อร่อยเลย รสชาติกลางๆจะไม่ได้จัดจ้านเกินไปกลางๆเลย ใครอยากได้เค็มปรุงเพิ่ม เขาทำรสชาติมาพอดีทานเลยค่ะ ไก่จ้า ไก่หมักสามเกลอทอดค่ะ กินกับ ซอสพริก อร่อยอร่อย แต่อาจจะไม่กรอบแล้ว เพราะว่าแม่ทอดตั้งแต่เมื่อวาน กินไปแล้วรอบหนึ่งค่ะเมื่อวาน เมื่อวานกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด จ้ะ วันนี้ก็เลยกินกับซอสพริกบ้าง เมื่อวานทอดหนังกรอบๆเลยกรึบๆ กับข้าวบางอย่างนะคะ ยิ่งซ้ำยิ่งอร่อยจ้ะเพราะเข้มข้น เมื่อกี้ข้าวเต็มจานเลยแม่กินเยอะ แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยกินขนมนะคะ กินข้าวแล้วอิ่มเลย นานๆทีจะกิน อร่อยมากๆเลยจ้า อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะจ๊ะ ยอดมะพร้าวอ่อนจ้ะ ลูกชิ้นปลากายให้เยอะมาก ยอดมะพร้าวอ่อนมีนิดเดียว นี่จะยอดมะพร้าวอ่อน ไม่เผ็ดค่ะทานได้เลย รสชาติกลางๆเลยจ้ะ ใช้ได้เลย ไม่เผ็ดโดดไม่เค็มโดด รสชาติดีเลย อร่อย แซ่บ ทั้งหิวทั้งอร่อย ไก่ทอดนี่จิ้มกับ ไก่ทอดเนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า จิ้มกับซอสพริกก็อร่อยไปอีกแบบนึงจ้ะ บางคนเขาเก่งนะคะเขาทำกับข้าวอร่อยอร่อย แม่ทำอะอร่อยเป็นบางอย่างค่ะ แต่อร่อยสำหรับครอบครัวแม่นะ ยังไม่เคยทำให้คนอื่นชิมมากมาย เพราะว่าเรารู้ตัวเลยว่าเราทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งแต่ทำกินได้ ทำกินได้ในครอบครัวเรา รสชาติไม่ค่อยพอดี ต้องตวงเอาค่ะ ข้าว2ถุงเลย ของเมื่อวานค่ะข้าวเมื่อวานซื้อข้าวเปล่ามา แม่ก็เลยซื้อหุงไม่ทัน เมื่อวานแม่ทำงานบ้านเยอะรีดผงรีดผ้าทำอะไรทุกอย่างเลยอะก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาทำ ไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแม่ลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะแวะเวียนมาดูช่องแม่บ้างนะจ๊ะดูคลิปแม่ให้จบนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะแม่จะเน้นเรื่องสุขภาพจากเพื่อนๆจ๋าเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า